สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทางแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและทาง YouTube Sisaket Channel นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่บ้านหนองอึ่งนะครับบ้านหนองอึ่งตำบลหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับอยู่บนถนนเส้น 2083 นะครับที่ผมยืนอยู่คือ ถนน 2083 และด้านหลังผมก็คือบ้านหนองอึ่งนะครับ มาดูสถานการณ์น้ำท่วมประจำวันที่ 22 ตุลาคม พศ 2565 นะครับเช้านี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณถนนเส้นราษีไศลบ้านหนองอึ่ง ประจำวันที่ 22 ตุลาคมนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำลดลงอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ น้ำลดลง มากแล้วก็ รถหรือว่าคนนะครับสามารถเดินผ่านไปได้แล้วแต่ถนนจะลื่นหน่อยนะครับรถสามารถผ่านได้แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้รถ ทุกชนิดผ่านนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ จะต้องใช้รถนะครับในการสำรวจก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมสอบถาม จากทางเจ้าหน้าที่อยู่บนฝั่งบ้านหนองอึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าถนน น้ำท่วมถนนนี้ไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่อนุญาตให้รถยนต์ทุกชนิดผ่าน เนื่องจากว่านะครับบนถนน จะมีวัชพืชนะครับที่ลอยมานะครับ ถนนมีวัชพืชที่ลอยมา แล้วก็ บางช่วงของถนนนะครับ ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับด้านหลังผมก็คือทางไปอำเภอ ราษีไศลนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสถานการณ์เช้าวันนี้นะครับ เช้าวันที่ 22 ตุลาคม 2565 ย้ำนะครับ น้ำลดลงเยอะมากนะครับ น้ำลดลงเยอะแล้วนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านนะครับ การสัญจรจากอำเภอราษีไศลมายังบ้านหนองอึ่ง หรือจากบ้านหนองอึ่งไปยังอำเภอราษีไศลจะต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ สัญจรโดย เรือเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นบ้านหนองอึ่งอำเภอราษีไศลน้ำจะลดลงเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านนะครับ เนื่องจากว่าบนถนนนะครับ มีตะไคร่น้ำจับแล้วก็ลื่นนะครับ ถนนลื่นแล้วก็บางช่วงถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อ หรือมีวัชพืชลอยมากับน้ำมาติดค้างอยู่บนถนนเส้นนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานข่าวจาก Sisaket Channel และทางแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ